เฮ้ย นี่สาธารณะอากาศสดชื่นจังเลยเนาะ สวัสดีครับ ผมชื่อออสการ์เอ็ดเวิร์ดวัตราเศรษฐ์นะครับ ชื่อเล่นชื่ออองรีครับผม ผมเพิ่งจะมาเริ่มชอบการร้องแล้วก็การเต้นเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเองครับ พอเข้ามาในรอบ 20 คนความฝันผมก็ชัดเจนขึ้นนะครับ โบรสทั้ง 4 คนก็มีความแตกต่างทั้งการแสดง การร้องเพลง การเต้น หรือการระวังตัวที่ดีครับ ก็ทำให้เราเห็นเส้นทางของเราชัดขึ้นครับ แล้วผมว่าจะสัญญาว่าผมจะทำให้ดีที่สุดครับผม และทำให้พ่อแม่ภูมิใจครับ
ครับ วันนี้ก็จะมาส่งการบ้านร้องเพลงนะครับผม โดยการทำ bubble นะครับผมเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ เอามา ทำไมครับ ก็ยังมีติดขัดบางๆก็ต้องใช้มือช่วยนะครับสำหรับคลิปการบ้านก็มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ
ความในใจของฉันที่มีต่อเธอ
จะมาพูดความรู้สึกหลังจากที่ผ่านมา1เดือนนะครับผมเอานี้ก็ บางทีก็มีรู้สึกขี้เกียจบ้างนะครับในการซ้อมหรือในการเอ็กซ์ไซส์อะไรต่างๆนะครับ แต่ เราก็ปรับ mindset เรานะครับว่าเรามาที่นี่เพื่ออยากจะเป็นศิลปินนะครับก็ต้องพยายามนะครับก็ซึ่งตรงนี้ก็ทำตรงนั้นได้นะครับผมชนะความขี้เกียจได้นะครับ แล้วก็คุณแม่ก็คอยเตือนอยู่เสมอว่า ต้องซ้อมต้องซ้อมต้องซ้อมแล้วซ้อมให้เยอะๆซ้อมให้หนักๆนะครับผม ก็องลีก็จะพยายามต่อไปนะครับต้องทำให้ดีมากกว่านี้ครับผมองลีสัญญาครับว่าองลีจะทำให้ดีมากกว่านี้ครับ
ฉันจะไม่หนีความจริงจากนี้ไป นาทีสุดท้าย คงยังไม่สาย สำหรับเรา